เปิดอาชีพสามีเป้ยปานวาดสมฐานะลูกชายนายพลค่ะ ทั้งนอกจอในจอต้องบอกว่าเป็นนางร้ายตัวแม่ เจ้าบทบาทจริงๆค่ะ เป้ยปานวาด แต่นอกจากจอแล้วความสวยใจดีไม่มีใครแพ้ละค่ะ ล่าสุดนี้วันเกิดอายุ 43 ปี 28 ธันวาคมเจ้าตัวติดต่อร้านเหมาข้าวแกงนางงาม ร้านของคุณแม่ลูกอ่อนคุณบุ๋มปนัดดาให้ประชาชนนั้นรับประทานฟรีตลอดทั้งวันค่ะ โดยเป้ยเองได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมพร้อมบอกว่าเนื่องจากว่าวันที่ 28 ธันวาคม คือจะเป็นวันเกิดคุณเป้ย เป้ยได้คุยกับแม่บุ๋มว่าขอใช้โอกาสนี้มีส่วนร่วมกับโครงการดีๆของแม่บุ๋มให้พี่น้องประชาชนสามารถไปทานข้าวแกงนางงามได้ ฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย แผงนั้นจะตั้งอยู่ในรูปถัดไปคือ ร้านเปิด 9 โมงเช้าถึง 16 นาฬิกาหรือจนกว่าจะหมด เป้ยต้องขอบคุณแม่บุ๋มที่จัดโครงการดีๆแบบนี้เพื่อพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับตระกูลของสามีคุณเป้ยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีพันล้าน ตระกูลดัง ตระกูลหนึ่งของเมืองไทยเลย แถมยังมีเชื้อสายสายเลือดทหารอยู่เต็มตัวค่ะ เพราะว่ามีเชื้อสายตั้งแต่คุณปู่พลตำรวจเอกสนธิ ซึ่งคุณพ่อเป็นเรือเอก อีกทั้งคุณป๊อปนิธิสามีคุณเป้ยเอง เป็นทหารชั้นสัญญาบัตร ซึ่งตามอัตราเงินเดือนแล้วทหารประจำการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะ วันนี้ทางทีมงานก็จะพาทุกท่านไปเปิดธุรกิจไฮโซพันล้าน อย่างคุณป๊อปนิธิสามีเป้ย สมฐานะลูกชายบิ๊กทหารค่ะ โดยคุณป๊อปได้นั่งตำแหน่งกรรมการผู้ถือหุ้นมากถึง 13 บริษัทใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกิจการรถเช่าส่วนตัวแบบครบวงจร อย่าง KPN Current บริษัทจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนำเข้า จำหน่ายบรรจุภัณฑ์อสังหาริมทรัพย์ การผลิตการส่งไฟฟ้า อีกทั้งยังมีธุรกิจร่วมกับภรรยาที่เปิดร้าน ซึ่งเป็นชีสคัพส่งตรงจากเมืองยูฟูอินประเทศญี่ปุ่น แม่ต้องบอกว่าสมฐานะร่ำรวยจริงๆเลยค่ะ